กลับมาพบกับป้ายยาหลังร้านกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็มาอีกหนึ่งจอยโปรที่น่าใช้สุดๆเลย กับ aolion ครับผม อีกหนึ่งจอยโปรนะครับที่จะทำให้การเล่นเกมของคุณสนุกมากยิ่งขึ้นครับ เขาไม่ได้มาสีขาวสีเดียวนะครับ มากับสีดำด้วย และฟังก์ชันของทั้งสองตัวเนี้ยมันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะมา unbox ตัว aolion ตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ว่าในกล่องเขามีอะไรมาให้กันบ้างนะครับ ด้านหน้ากล่องนะครับ ก็จะมาเป็นกล่องใสๆนะครับ เห็นตัวจอยเลยว่าของเราเป็นสีอะไรนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเขียนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ ด้านหลังก็มีเขียนมาเหมือนกัน พอเปิดกล่องออกมานะครับ สิ่งแรกที่ทุกคนจะได้เจอก็คือคู่มือนั่นเองครับ มาเป็นภาษาอังกฤษเข้าใจง่ายนะครับ แต่เพื่อนๆ ถ้าใครขี้เกียจอ่านก็ดูคลิปนี้กันต่อได้เลย อีกอย่างหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้เลยที่จะมากับจอยในทุกๆกล่องก็คือ USB Type C นะครับผม ด้านนี้จะเป็น USB Type A นะครับผม และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น Type C ยาวพอสมควรเลย เราจะเอาตัวนี้ไปต่อใช้เล่นกับ PC ก็ได้เช่นกัน แล้วก็มาถึงกับพระเอกของเรานะครับผมกับตัวจอย aolion นั่นเองครับ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของตัวสีขาวก่อนนะครับผม ในส่วนของตัวสีขาวนะครับ ก็มาที่ขาวด้านสวยงามเลย ด้านหน้านะครับ เราก็จะเห็นเป็น A B X Y ครับผม แล้วก็มีปุ่มมาให้ครบเลยที่สำคัญสำหรับ Joy Pro นั่นเอง ปุ่ม D-pad นะครับก็จะหน้าตาเหมือนของ Xbox เลยนะครับ ในครั้งนี้ที่เขาใส่มาให้ ด้านบนนะครับก็จะเป็นปุ่ม LTRT LBRB นะครับผม รูตรงกลางนะครับก็จะเป็นรูของ USB Type C นั่นเอง ด้านหลังนะครับผมก็จะมีปุ่มเพิ่มมาให้อีก 2 ปุ่มนะครับ เป็นปุ่มพิเศษไว้ให้เราใช้งานและ setting ได้ อันนี้เดี๋ยว setting ยังไงเดี๋ยวเราไปลองกันอีกทีครับ ตรงด้ามจับนะครับก็จะเป็นแบบรังผึ้งครับ จับสบาย ไม่ลื่นหลุดมือถือนานๆ แล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะ ตรงปุ่มพิเศษของเรานะครับจะทำมาจากอลลอยนะครับผมซึ่งสามารถถอดออกมาได้ใครที่คิดว่าจะไม่ใช้เลย แล้วก็ไม่อยากจะโดนปุ่มมันมาก ก็สามารถถอดออกมาได้นะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเจ๋งกันเลยแหละว่าจอยตัวอื่นมันทำไม่ได้แน่นอน แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดนะครับ สามารถเปิดปิดได้ ส่วนปุ่มข้างล่างอันสุดท้ายนะครับ ก็คือปุ่มเซตนั่นเองครับ ไว้เอาไปใช้งานกับฟังก์ชันต่างๆ แต่จะใช้งานยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อ เรามาดูอีกสีหนึ่งไม่ควรพลาดเลยครับ กับสีดำนะครับ เป็น Black Edition นั่นเอง ใครที่ชอบสีดำนะครับ สีขาวกลัวมันจะเลอะ สีดำก็เป็นทางออกที่ดีอีกตัวหนึ่งเลย ตัวปุ่มอะไรนะครับ มาใกล้เคียงกันนะครับ สวยงาม A B X Y เป็นสีสีเหมือนกันเลย ส่วนด้านหลังนะครับ ความเจ๋งก็คือตรงตัวปุ่มพิเศษจะออกเป็นอลลอยสีเทาๆครับผมตัดกับตัวจอยสวยงามเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นสีดำนะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ชอบสีดำนะครับ อยากจะคุมโทนนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองชั่งน้ำหนักกันดีกว่าครับ เริ่มจากของ Xbox กันก่อนดีกว่าครับ จะได้เทียบน้ำหนักได้ครับ มันจะได้รู้มันเบา มันหนักยังไง ในส่วนของ Xbox นะครับ จะอยู่ที่ 286 กรัมกว่าๆครับ บวกลบนิดหน่อยนะ เราก็มากันที่ aolion นะครับ ที่เราได้มาในวันนี้ไม่เบากว่าแน่นอนครับ 113.8 กรัมครับ ก็บวกลบกันอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเบากว่าเยอะเลย ถ้าจากการถือนะครับ ก็จะรู้สึกเลยว่าจอย Xbox นี่หนักกว่าพอสมควรเลยนะ UNBOX กันไปแล้วแหมเลือกได้ไหมครับว่าอยากได้สีอะไร จริงๆมันสวยทั้ง2สีเลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็คงเอาสีขาวแหละ มันเด่นดีเนาะส่วนสีดำวันนี้ก็ตามสไตล์ครับ ใครชอบดำทมิฬนะครับ ให้ความ feel เหมือนจอย Xbox เลยนะครับเอาจอย Xbox มาเปรียบเทียบให้ดูด้วยว่ามันต่างกันไหม นี่นะครับ ด้านขวามือนี่จะเป็น Xbox Series X นะครับผม และอันนี้คือ aolion สีดำ บอกเลยว่าขนาดอะไรใกล้เคียงกันมาก สีสวยเหมือนกันเลย นี่ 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 เอามาให้เทียบดูกันเลยนะครับผม ระยะของปุ่มLTRT ด้านบนนี่ก็พอๆกันเลยนะครับ ของ Xbox จะสูงกว่านิดนึง บอกได้เลยครับว่าสวยมากทั้ง2ตัว แต่ Xbox เนี่ยเสียงดัง อันนี้เงียบกว่าครับผม อันนี้ก็ใครมีคนนอนข้างๆก็เอาไปเล่นเกม ก็น่าจะสบายใจนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดู อันนี้เสียงของ D-pad ของตัว Xbox นะครับผม ส่วนอันนี้ของ aolion ครับ เอ๊ะ ไม่ได้ยินนะเด้ <laughs> ผมก็ไม่ได้ยิน <laughs> แต่อีกจุดหนึ่งนะครับที่จะกดกันเป็นประจำไม่ใช่ D-pad หรอก แต่จะเป็น ABXY นั่นเองครับ ของ Xbox นะครับ เสียงก็จะอย่างนี้เลย อันนี้ของ aolion ครับ ก็จะใกล้เคียงกันนะ ก็ยังมีเสียงอยู่ แต่อย่างว่านะครับ ทั้ง2จอยนี้คงได้เปรียบเทียบกันแค่ภายนอกนั่นเองครับ เพราะว่ามันเหมือนแค่ภายนอกครับ จริงๆ อันนี้มันเป็นจอยสำหรับ Nintendo Switch เลยล่ะ ใครที่ชอบ feeling แบบ Xbox นะครับ และอยากได้ไปเล่นบน Switch aolion ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ และเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานแล้วก็ฟังก์ชันเต็มๆของมันนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง จริงๆ มันมีอะไรให้เล่นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมสำหรับจอยตัวนี้ครับ อาจจะทำให้คุณได้เล่นเกมได้สนุกมากยิ่งขึ้นครับ